พิมพ์มีอยู่เรื่องหนึ่งตอนที่คุณหวานพูดเรื่องที่ว่าเออ เราไปยื่นสถานะครอบครัวที่อำเภอนะคะ แล้วคุณหวานบอกว่าสามารถมาทำบัตรประชาชนที่สวิตได้ ได้เหรอ เพราะว่าปกติพอทำเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราทำบัตรประชาชนที่นั่นเลยนะคะ
ไม่ค่ะนี้หวานพูดถึงในกรณีที่มอบอำนาจ ให้คนอื่นไปทำให้อะค่ะ
เหรอคะ อ่าฮะมันได้ด้วยเหรอถ้าสามีเราต้อง มันต้องมีคนไปเซ็นอะไรด้วยไม่ใช่เหรอคะตอนเราไปเราไปคู่กัน
ก็คือตอนที่มอบอำนาจอะค่ะสถานทูตจะให้สามีสวิตอะค่ะ
อ๋อฮะ
มาเซ็นที่สถานทูตเลย
มาที่ด้วย
โอเค
ว่ายินยอมให้นางคนนี้ที่เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยใช้นามสกุลของฉัน
อือฮึ
แล้วสถานทูตรับรองลายมือรับรองเอกสารฉบับนี้แนบไปกับหนังสือมอบอำนาจก็คือเพื่อให้ทุกอย่างจบสิ้นในกระบวนการเลยคนรับถือคนรับอำนาจเนี่ยรับมอบอำนาจเนี่ยถือสิ่งนี้ไปที่อำเภอ
อือฮึ
แล้วก็จัดการให้ได้เลยแล้วก็มา เจ้าตัวก็มาทำเอกสารที่นี่ค่ะ เพราะว่าข้อมูลในฐานทะเบียนทะเบียนฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็จะได้รับการอัปเดตแล้วค่ะแต่นั้นหมายถึงว่าเจ้าตัวสามีต้องมาเซ็นชื่อที่นี่
เพราะว่าคน อือฮึ โอเค เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเปลี่ยนนะนะคะทีนี้เอ่อ
ค่ะ
ตัวเราที่สวิตกับที่เมืองไทยก็ จะต่างกันแต่นามสกุลเดียวกันเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยเรายังใช้เอานามสกุลพ่อมาเป็นชื่อกลางเพราะว่า น้องที่เขาทำงานกฎหมายเขาแนะนำว่ามันจะได้ง่ายในการสืบค้นพวกเอกสารต่างๆของพ่อแม่เราซึ่งมีมรดกให้เราอะนะคะแต่ว่าที่สวิตเนี่ย
เหมือนกันหวังก็ทำ ค่ะ
เราจะใช้ ในทางการสวิตจะเป็นชื่อเรานามสกุลสามีแล้วก็จะห้อยนามสกุลเราไป ในบัตรประชาชน ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอเป็นพาสปอร์ตไทยก็จะเป็นชื่อบุภาสมเขียวคาซาร์แต่ถ้าเป็นพาสปอร์ตสวิตจะเป็นแค่บุภาคาซาร์แต่นามสกุลตรงกัน
ค่ะอย่างนี้อย่างนี้ก็คือในแง่ของการสืบค้นเนี่ยได้คือไม่แบบไม่มีปัญหาเพราะมันมีลิงก์กันถูกไหมคะอย่างบางคนที่นามสกุล
นะคะ นี่ที่ใช้อยู่ อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่คนละคนกันเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาค่ะ
อือฮึ
ค่ะตอนนั้นก็คือที่พี่พิมพ์ไปไปทำเองใช่ไหมคะไม่ใช่มอบอำนาจ
อือฮึ ไปทำไปทำเองค่ะไปทำเอง
แต่ว่าเจ้าสามีจะต้องไปเซ็นเรื่องอนุญาตให้ใช้นามสกุล
ไปด้วยกันเพราะว่าไปรู้สึกว่าจะไปแจ้งเกิดลูกสาวเขาไปด้วย
ค่ะ
ตรงนั้น
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมาทำที่สถานทูตเนี่ยสถานทูตคือเจ้าหน้าที่ยุ้ยเนี่ยจะเป็นยุ้ยนพมาศนะคะเป็นคนทำเขาจะบังคับเลยว่าสามีต้องมาบางคนก็จะ อิดออดแต่อิดออดก็คือเราก็คือไม่รับนัดก็คือจะต้องมาไม่งั้นก็คือเสียเวลาเราไม่ทำให้ค่ะ ต้องเซ็นค่ะ
คือสามีก็ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่หรอกตอนไปเมืองไทยเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกจะไปเอาชื่อลูกเข้าทะเบียนบ้านใช้เวลาสองวันนะคะคุณหวานที่สมุทรปราการนะคะ แล้วก็โดนเรียกค่าพิมพ์ด้วย
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนที่ไปแจ้งเกิดลูกอะแจ้งเกิดที่อ่าที่ไปทำไอ้ที่ที่ ที่เบิร์นอ่ะโอเคไม่มีปัญหาแต่พอไปที่ที่เมืองไทยอ่ะ แล้วก็ช่วงที่ไปทำบัตรประชาชนตอนนี้คือเขาบอกว่าให้ทำบัตรประชาชนลูกได้เรายังสองจิตสองใจมันจะใช้เวลานานไหมก็เลยยังไม่ทำบัตรประชาชนให้ลูกสาวเลย
อืม
นั่นแหละเขาเลยบอกว่าทำไมมันมันไม่ทำอะไรแบบใช้เวลาคือรู้สึกว่าเวลามันเยอะเราไปเสียเวลาตรงนั้นถ้าเกิดว่ามันทำได้เร็วมันก็จะเร็วขึ้นเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพิมพ์ไปเมืองไทยแล้วบัตรประชาชนหาย ไปทำบัตรประชาชนที่เมืองไทย
อืม อืม
แล้วทีนี้ เออ เราก็ อะไรนะเดี๋ยวเราลืมเอาหนังสือเดินทางไปเราทำไม่ได้ผลสุดท้ายเราไปทำที่อำเภอที่เราแจ้งอ่ะไม่ได้ ผลสุดท้ายเรามาได้ที่เทศบาลข้างบ้านอ่ะ ที่เขาทำให้อ่ะ ซึ่งใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
นั่นแหละก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าคือพอเราจะไปทำเอกสารที่เมืองไทยสามีก็จะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ถ้าไปที่สถานทูต มันเกิดความรวดเร็วมันก็เลยความรู้สึกว่าอะไรที่เราทำที่นี่ได้เราก็พยายามที่จะทำที่นี่
อืม
ความคิดดีนี่ก็ปากน้ำไปทำต้องนี่ก็ต้องไปไปทำเรื่องนี้กับลูกที่สมุทรปราการเหมือนกันนะคะเนี่ยพอบอกว่าสอง
ค่ะ ค่ะนี่เหมือนกันค่ะที่ปากน้ำสมุทรปราการแต่ตอนนี้
โอ้ยพอสองบอกว่าสองชั่วโมงคิดเยอะ
แต่ตอนนี้ย้ายแล้วค่ะย้ายไปอยู่บ้านเกิดพิษณุโลกแล้ว
อ๋อ my god อ๋อ
อืม
โอเคค่ะอ๋อ
คือ ขอพูดได้คน
โอเค
ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
กลับมาเรื่องเรื่องการทำบัตรประชาชนสำหรับลูกนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไทยอนุญาตให้เด็ก
อือฮึ
เล็กทำได้แล้ว แล้วก็บัตรใบแรกต้องทำในเมืองไทยถูกไหมคะ หลังจากนั้นส่งได้ที่สถานทูตไทย
ใช่ค่ะ
นะคะ ขอแนะนำว่าจะกรุณาไปทำซะ นะคะ กรุณาทำบัตรประชาชนให้ลูกใบแรกจะใช้เวลานานไม่นานก็คุ้มค่า เพราะว่า ถ้าต่อไปไม่มีบัตรประชาชนนะคะ และลูกนี่ก็โตมากจนกระทั่งอยู่ที่นี่อายุยี่สิบสามสิบเนี่ย การทำบัตรประชาชนจะยากขึ้น เขาจะต้องพาไปสอบสวนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่มี นะคะ อันนั้นจะยุ่งยากมากกว่าตอนนี้นะคะ ขอแนะนำให้ทำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถามนะคะ
เชิญ
ขอถามขอถามคุณหวานค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหวานคะ คือพูดเรื่องเกิดเยอะแล้วตอนนี้พี่อายุปูนนี้แล้วค่ะอายุมากแล้วขอถามเรื่องตายนะคะ ก็ถามเรื่องตายเนื่องจากพวกเราที่อยู่ที่นี่ทุกคนถือสองสัญชาติใช่ไหมคะเอาพี่ยกตัวอย่างสมมติว่าพี่เสียชีวิตไปนี่สามีไม่แจ้งไม่บอกญาติพี่น้อง
ค่ะ
<coughs> ที่เมืองไทยเลย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะกับทะเบียนบ้านที่เมืองไทย เพราะตามกฎหมายเรายังอยู่สวิตถูกต้องแต่จริงๆแล้วตายแล้วค่ะ
ก็พี่พี่ก็จะยังมีก็จะมีชื่อยังอยู่ค้างอยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ
นั่นน่ะสิคะ นี่เราจะบอกต่อคนไทยได้ยังไงคะเพราะตอนนี้ถือสองสัญชาติทุกคนมีทะเบียนบ้านอยู่เมืองไทยทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นตัวจริงน่ะตายไปแล้วแต่ในทะเบียนนั้นมันยังไม่ตายค่ะ เราจะบอกต่อๆได้ไหมคะว่า
ก็คือจริงๆที่ผ่านมาในในเคสที่ผ่านมาที่สวิตนะคะ ก็จะมีทั้งกรณีที่สามีติดต่อมามาแจ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อโรงพยาบาลติดต่อมาแจ้งนะคะสถานทูตออกใบมรณบัตรให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทั้งในกรณีที่ลูกหลานที่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ทราบว่า
ค่ะ
เอ่อเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
เอ่อมาสอบถามว่าทางครอบครัวทางนี้ได้มาแจ้ง เอ่อออกขอให้ออกใบมรณบัตรหรือยัง หากยังไม่มาแจ้งเนี่ยก็จะขอให้สถานทูตเนี่ยช่วยติดตามให้
ค่ะ ค่ะ
สถานทูตก็จะติดตามให้ค่ะจนได้เอกสารมาครบแล้วก็ออกใบมรณบัตรให้
อืม
ค่ะซึ่งการออกใบมรณบัตรที่ที่ที่สถานทูตอะค่ะสถานทูตก็จะออกให้แล้วก็จะต้องส่งคือมันออนไลน์อยู่แล้วแหละแน่นอนแล้วสถานทูตก็ต้องส่งก๊อปปี้เนี่ยเข้าไปที่เมืองไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้กับทางมหาดไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สถานะก็จะเป็นจำหน่ายออกจากฐานข้อมูลเนื่องจากเสียชีวิตแล้วค่ะก็จะทำได้สองทางคือทางครอบครัวทางนี้แจ้งแล้วหรือไม่ก็ครอบครัวที่เมืองไทยแจ้งค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่จะได้บอกสามีพี่ได้ถูกต้องว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะไม่งั้นตัวจริงตายที่สวิตติดในทะเบียนบ้านที่เมืองไทยยังไม่ตายเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะคุณหวานเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณหวานเดี๋ยวพิมพ์ขอถามหน่อยมีวันหนึ่งอ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วลูกสาวถามว่า ถ้าถ้าแม่เสียชีวิตลงอ่ะถ้าหนูจะเอาศพแม่ไปให้ครอบครัวแม่ที่เมืองไทยเผาอ่ะได้ไหม
ก็ ก็ได้ค่ะแต่ว่าก็ มีค่าใช้จ่ายซึ่งทางครอบครัวก็จะต้อง ก็จะต้องออกต้อง ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องการส่งศพอะค่ะ
มันจะแพงกว่า
แน่นอนค่ะ
ปกติไหมคะ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเอ่อมันก็ทำได้หลายแบบคือสามารถฌาปนกิจที่นี่ส่งกระดูก
อ่าฮะ อือฮึ
กลับไปทำบุญที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะค่ะ
อือฮึ ไม่เรื่องเรื่องอะพิมพ์ทราบแต่พอดีลูกสาวเขาบอกว่าแม่ถ้าเกิดแม่แม่แม่เสียไปเนี่ยแล้วทีเนี้ยคือถ้าเกิดเมืองไทยเขาอยากทำพิธีอ่ะหนูจะเอาร่างแม่น่ะไปได้ไหมคือเขาถามมานะเราก็บอกไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกเอาไปได้
ถ้าไม่มีปัญหาทางด้านการเงินทำได้หมดเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทุกคนขำ
<laughs> ใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะนี่นะหนูละเขียนสั่งไว้เลยนะไม่ต้องทำอะไรบอกให้แบบทำอะไรให้ง่ายที่สุดไม่ต้องไปลำบากใคร เอาไปโยนในทะเลสาบถ้าเขาอนุญาตใช่ไหมพี่
โอ้โห
มีมีคำถามค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
แต่อย่าลืมอย่าลืมแจ้งชื่อออกในทะเบียนบ้านที่เมืองไทยด้วยนะคะน้องแมว
เอ่อพอดี
<laughs>
ค่ะน้องยุ้ย
เออ
<laughs> ขอบคุณ
ค่ะพอดีเขาอยากจะทราบว่าเพื่อนนะคนสวิสนั่นแหละเขาถามว่าเธอเธอตอนเนี้ยฉันไปเมืองไทยได้ไหมฉันเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละฉันจะไปสักสองสามอาทิตย์อะไรประมาณนี้คือปกติแล้วโอเคไอ้เรื่องกฎการกักตัวอะไรเขาเข้าใจทั้งหมดแต่นักท่องเที่ยวทั่วไปตอนเนี้ยคือสามารถเข้าไทย
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้าไทยได้หมดเลยค่ะนักท่องเที่ยวสวิตพูดเป็นถือหนังสือเดินทางสวิตใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะใช่สวิสไทยแลนด์
ถือเดินทางถือหนังสือเดินทางสวิตนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไทยได้นะคะโดยหลายวิธีหนึ่งก็คือเอ่อเป็นมาตรการยกเว้นวีซ่าซึ่งคนสวิตที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็ไม่ขอวีซ่าเวลาไปท่องเที่ยวที่ไทยนะคะได้รับยกเว้น
สามสิบวันอ่ะฮะ
แต่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราคำนวณถึงเรื่องการเอ่อกักตัวด้วยตอนนี้เข้าไทยสี่สิบห้าวันไม่ต้องมีวีซ่า
กักตัวอือฮึ อ๋อโอเค
สำหรับสำหรับผู้ถือเดิน
อ่าสี่สิบห้าวันเหรอคะ
ค่ะก็คือรวมคือก็คือรวมวันกักตัวไปให้
กักตัว
โอเค
ด้วย
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ใจดีมากรวมวันกักตัวให้เรียบร้อยนะคะคือสี่สิบห้าวัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้ว
สุดๆแล้วก็หรือไม่ก็คือถ้าจะเกินกว่าสี่สิบห้าวันก็คือขอวีซ่า tourist visa ได้ปกติค่ะ
ค่ะ กำลังจะถาม
ค่ะ
เกิดเขาไปติดโควิดขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วกลับมาสวิสไม่ได้
ก็คือในกรณีที่อย่างเช่นเอ่อนักท่องเที่ยวอะค่ะสมสมมติว่าเขาจะไปสี่สิบสำหรับวีซ่า exemption สี่สิบห้าวันใช่ไหมคะในกระบวนการขอ
ใช่
ซี โอ อี ออนไลน์อะค่ะในระบบจะขอให้เขาดาวน์โหลดเอ่ออัปโหลดเอ่อประกันที่บอกว่าเขาจะต้องมีประกันที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายโควิดนะ
อือฮึ อืม
หนึ่งแสนอะไรอย่างมี cover หนึ่งแสน
โอเค
ยูเอส ดอลลาร์ inpatient เท่าไหร่ outpatient เท่าไหร่ รายละเอียดทั้งหมดอะค่ะที่อยู่ในเว็บไซต์ที่หวานเปิดให้ดูเมื่อกี้
อยู่ในนั้นหมดโอเค
ก็คือเลือกหมวดสำหรับนักท่องเที่ยวได้เลย เราก็จะมีรายละเอียดให้ทั้งหมดว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อืม
ต้องเตรียมอะไรบ้างอะค่ะ
โอเคค่าใช้จ่ายไม่มีนะคะในเรื่อง
ค่ะ
ซี โอ อี ฝรั่งต่างชาติไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนการขอวีซ่าทั่วไปเพราะว่าได้ข่าวลือมาเยอะมากว่า
ค่ะก็ ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวต้องจ่ายไม่มีนะ
ไม่มีค่ะก็คือนักท่องเที่ยวก็คือจะต้องอัปโหลดเอกสารตามเงื่อนไขทั้งในส่วนของประกันนะคะ
แค่นั้น อืม
ตั๋วเครื่องบินดูแลจัดการเองเอ่อโรงโรงแรมโรงแรมที่จะใช้กักตัวก็คือดูแลเองค่ะ
อันนี้จ่ายเองค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมอันอื่นใดๆโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมใน Facebook นะคะ หวานยุ้ยอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีน้องๆคนอื่นช่วยกันตอบด้วยอะค่ะ เชิญทางนั้นได้เลยนะคะ ตลอดเวลาค่ะ
ขอถามอีกคำคำถามหนึ่งค่ะคุณหวานเอ่อแล้วกรณีอย่างนี้ยายถือพาสปอร์ตไทยหลานถือพาสปอร์ตสวิสเอ่อพี่ควรจะไปเมืองไทยด้วยพาสปอร์ตสวิสเหมือนกับหลานไหมคะอย่างนั้น
ค่ะ อืมจริงๆไม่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 เป็นประเด็นเลยนะคะ เรื่องนี้สิ่งที่ต่างกันระหว่างคนไทยกับต่างชาติก็คือเอ่อเอกสารที่จะต้องแสดงต่อสายการบินแล้วก็เรื่องประกันเท่านั้นเองเพราะว่าระยะเวลากักตัวอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยค่ะจำนวนระยะเวลากักตัวเนี่ยเงื่อนไขเดียวกันดังนั้นก็กักตัวที่เดียวกันได้หากว่าหลานใช้พาสปอร์ตสวิสเดินทางก็ต้องโชว์เอกสารประกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามเงื่อนไขของครอบถือว่าเป็นครอบครัวคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ายังไงถ้าเราเสียสตังค่าตั๋วเครื่องบินและค่ากักตัวเองนี่ว่าที่จริงถ้าใช้พาสปอร์ตอันเดียวกันมันก็สะดวกกับการเข้าช่องตรวจพาสปอร์ตเนาะ
ค่ะ ก็อันนี้แล้วแล้วแต่ครอบครัวจะสะดวกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าว่าเป็นเรื่องการเตรียมเอกสารนะคะเท่านั้นเองเพราะว่าเงื่อนไขการกักตัวเหมือนกันหมดเลยค่ะ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็สำหรับการฟังในวันนี้นะคะ ก็มั่นใจมากๆเลยว่าทุกคนเนี่ยได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็มีความรู้มากขึ้น รู้ว่าเอ้ยจะต้องทำอย่างไรในเรื่องของพาสปอร์ตในเรื่องของการเดินทางในช่วงของโควิดนะคะ ซึ่งคุณหวานเนี่ยขออนุญาตใช้คุณหวานนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ก็ได้ให้ข้อมูลแล้วก็อธิบายไว้อย่างชัดเจนมากเลยนะคะ ก็ในนามของสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมฟังทุกคนในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพัสิกาตามประทีปพรประเสริฐนะคะ ที่ปรึกษางานด้านกงสุลสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นนะคะ เป็นอย่างมากนะคะ ที่สละเวลาในวันหยุดวันนี้นะคะ มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ก็แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมฟังแล้วก็ซักถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในวันนี้นะคะก็พบกันใหม่โอกาสต่อไปนะคะ ในวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหวานมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องน้อยใจ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลี้ยวเลี้ยว
คุณฟ้าก็
น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
รักจังเลย